อธิษฐานนะครับถึง ที่ดินนะครับแล้วก็แล้วก็เงิน เงินที่จะมีเข้ามาในพันธกิจนะครับ สาธุการในพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าเราก็ยังนึกถึงหัวข้อนี้ต่อพระบิดาเจ้าเรื่องที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่าหรือจะเป็นบ้านที่สำเร็จรูปมาพระองค์เจ้าขอพระเจ้าจัดเตรียมที่เหล่านี้ให้เราพระองค์เจ้าขอการ นำพาที่มาจากพระองค์ที่พระองค์จะให้เราได้มีคริสตจักร เป็นที่แน่นอนพระองค์เจ้าข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้ามา เป็นระยะยาวนานและพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ กับเราและพี่น้องทุกคนพระเจ้าฮาเลลูยาสาธุการในพระเจ้าขอพี่น้องทั้งหลายที่เข้ามาร่วมในพันธกิจอธิษฐานถึงพระองค์พระเจ้าให้เราได้ มีส่วน ในการที่เราจะ สร้างคริสตจักรที่เราจะกำหนดทิศทางในการที่เรา จะ อยู่ร่วมกันพระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้พระองค์แล้วก็อธิษฐานถึงพี่น้องที่ จะถวาย เงินที่ในพันธกิจครั้งนี้พระเจ้าขอให้เขามีใจที่ ร้อนรนมีใจที่ แสวงหามีใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์พระเจ้าที่เขาจะทุ่มเทและเป็นเป็นแรงใจที่ให้เราทั้งหลายได้ทำงานร่วมกันพระเจ้าขอให้เขามีความสัตย์ซื่อเมื่อเขาถวาย ให้กับพระองค์ในท้องพระคลังเขาจะได้คืนกลับมาเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่าพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าขอให้เขา มีความเชื่อมั่น ว่าเงินที่เราได้นำมาใช้ในนี้ให้เป็นพระพรต่อเราทุกคนพระเจ้าจึงอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าเวลานี้ลูกขอขอบคุณพระองค์นะครับ แล้วก็จะอธิษฐานเพื่อคริสตจักรของเราในเรื่อง บุคคลที่หลงหาย รวมไปถึง ทีมนมัสการและทีมมีเดีย และ Facebook บวกกับ YouTube นะครับ สาธุการพระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ เวลานี้ลูกขออ้อนวอนกับพระองค์ในเรื่อง บุคคล ของพระองค์พันธกิจ พันธกิจเพื่อพันธกรของพระองค์ เวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อคนที่ จะเข้ามาในคริสตจักรของเรา ขอเป้าประสงค์แรกที่จะมีเจ็ดสิบคนในนามพระเยซู ไม่รวมกับ ลูกแกะเก่าที่ยังอยู่ที่อยู่ในคริสตจักรของเรา เวลานี้ลูกขอพระองค์ทรงอวยพรที่จะมีเจ็ดสิบคนไม่รวมเด็กด้วยในนามพระเยซู และเวลานี้ลูกขอขอบคุณพระองค์ ลูกอธิษฐานเพื่อทีมนมัสการ ที่จะมีเครื่องดนตรีและผู้เล่น สองชิ้นเป็นอย่างต่ำในนามพระเยซูไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือคีย์บอร์ด ขอพระองค์ทรงส่งคนเข้ามาในนามพระเยซูที่จะเล่นได้อย่างที่จะ ให้เราได้เข้าถึงพระเจ้า ให้เราได้เข้าถึงน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราได้เข้าถึง ที่ พระที่นั่งของพระเยซูคริสต์ ลูกอธิษฐานและขอฝากคำอธิษฐานนี้ และขอพระองค์ทรงอวยพรในทีมในทีมมีเดียในการตัดต่อในการที่จะบันทึกภาพ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังพวกเรา ขอพระองค์ทรงนำพวกเราในการที่จะ create ในการที่จะแก้ปรับเปลี่ยนแก้ไขในการในการทำ ในการทำ วิดีโอในการทำคลิป ในการที่เราจะไปเผยแพร่ใน Facebook หรือ YouTube ขอพระองค์ทรงให้เรามี มีหัวใจที่ create และแก้ไขปรับปรุง ในนามพระเยซูและนี้ขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ขออธิษฐานเพื่อ เพจ Facebook และ YouTube ขอคำ สอนของพระองค์ที่ผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะไปแตะต้องใจพี่น้องทุกคนผ่านเพจและ ผ่านเพจ Facebook และ YouTube ที่จะมีอยากอยากจะมาร่วมนมัสการอยากจะมาร่วมฟังเทศนาแบ่งปันกับพระองค์ในนามพระเยซูขอพระองค์ทรง หนุนจิตชูใจเขาและขอพระองค์ทรงเสริมกำลังทีมมีเดียและทุกๆหน่วยงานด้วยในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมน อธิษฐานเผื่อการเติบโตนะครับของพี่น้องของพวกเราทุกคนในทุกระดับชั้นในทุกเพศทุกวัย พระเจ้าเรา ระลึกถึง และเราอธิษฐานถึงเจ้าค่ะที่ การที่ พี่น้องเราทุกคนในทุกภาคส่วนในทุกอวัยวะจะเติบโตขึ้นพระองค์เจ้าค่ะในฝ่ายวิญญาณเพราะเราเชื่อว่าถ้าวิญญาณเติบโตขึ้นฝ่ายกายภาพก็จะแข็งแรงด้วย ขอพระองค์ทรงอวยพรขอพระองค์ทรงขยายหัวใจพระองค์เจ้าค่ะสำหรับการเหยียดออก ที่เราจะออกมา เป็นผู้เล่นในสนามพระองค์เจ้าค่ะวันนี้เราไม่เป็นเพียงแค่ผู้ชมผู้ดูหรือผู้ให้คำวิพากษ์วิจารณ์ข้างสนามอย่างเดียวพระองค์เจ้าค่ะแต่วันนี้เราทุกคนนั้นคือผู้เล่น ขอพระองค์ทรงสัมผัสเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะแล้วขอพระองค์ทรงเติมไฟแห่ง ความร้อนรนในการที่เราจะแสวงหาพระองค์เติมไฟแห่งความร้อนรนที่เราจะไว้วางใจในพระองค์ได้สิ้นสุดหัวใจของเราโอ้ขอพระเจ้าเติมไฟ ของพระองค์นั้นในจิตวิญญาณของเราพระองค์เจ้าค่ะที่วันนี้เราจะไม่เป็นเพียงแค่อุ่นๆหรือเย็นๆพระองค์เจ้าค่ะแต่เราจะร้อนจัดพระองค์เจ้าค่ะด้วยการที่เรานั้นจะแสวงหาพระเจ้าพอเราพบพระเจ้าเราถูกไฟของพระองค์แตะเราอยู่เฉยไม่ได้แน่นอนพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระองค์ได้โปรดที่จะช่วยเหลือแล้วเติมหัวใจให้กับเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะไม่พอใจในแค่สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้พระองค์เจ้าค่ะแต่เราอยากจะเติบโตขึ้นในขีดสุดพระองค์เจ้าค่ะ ไปถึงความไพบูลย์ของพระองค์ ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้พบพระองค์เราจะยังไม่หยุดพระองค์เจ้าค่ะเราจะ อธิษฐานต่อไปเราจะแสวงหาพระองค์ต่อไปด้วยสิ้นสุดหัวใจของเราพระองค์ได้สัญญากับเราแล้วว่าถ้าใครจะพบพระองค์คนนั้นก็ต้องแสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจโอ้ขอพระองค์ได้โปรดที่จะใส่หัวใจ ให้กับเราทุกคนในคริสตจักรนี้พระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่จะเป็นใครก็ตามอายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยงพระองค์เจ้าค่ะแต่ฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเรานั้นเราจะแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ โอ้นี่เป็นโค้งสุดท้ายที่เป็นยุคสุดท้ายแล้วพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะแสวงหาการช่วยเหลือขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างชัดแจ้งในทุกสเต็ปในการย่างเท้าในทุกการเดินทางของเราในถนน แห่งชีวิตพระองค์เจ้าค่ะและวิถีแห่งการดำเนินชีวิตขอพระองค์เมตตาเราช่วยเหลือเราพระองค์เจ้าค่ะ อย่าให้เราขาดสิ่งดีใดในฝ่ายวิญญาณอย่าให้เราขาดออกห่างจากความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์ ขอพระองค์เมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะในทุก คนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะมีประสบการณ์พิเศษ จนเกิดเป็นคำพยานมากมายยิ่งกว่าดอกเห็ดพระองค์เจ้าค่ะที่จะผุดขึ้นในอาณาบริเวณของคริสตจักรของเราคือในตัวของพวกเราทุกคน ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยและขอมอบทุกคนไว้ในพระทรงฤทธิ์ของพระองค์ ขอยก ทุกคนนั้นขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงทอแสงขอพระองค์ทรง ทอแสงแห่งพระสิริเหนือพวกเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะสัมผัสได้ถึงพระสิริของพระเจ้าความร้อน การแตะต้องใจการทรงสัมผัสพระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับอาเมน อธิษฐานนะครับถึงคริสตจักรแห่งนี้นะครับที่เราจะทำให้เป็นเป็นพระพรนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานถึงบ้านหลังนี้ที่เราได้ทำเป็นคริสตจักร เพื่อจะเป็นพระพรแก่บุคคลทั่วไปพระเจ้า แล้วจะเป็นเป็น สถานที่ที่เรียกว่าคริสตจักรแห่งมานาพระเจ้า เมื่อผู้ใดได้เห็นเมื่อผู้ใดได้ผ่านมาพระเจ้าเขาจะได้เข้ามา พึ่งพาพระองค์ เมื่อผู้ใดได้เจ็บป่วยจะได้เข้ามาหาพระองค์เมื่อผู้ใดที่หิวกระหายจะได้เข้ามาหาพระองค์พระเจ้า และผู้ใดที่ ร้อนรนที่รู้จักพระเจ้า ก็ขอให้มันร่วมเป็นนิมิตร่วมกันพระเจ้าเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณที่ตกหล่นอยู่ข้างนอกพระเจ้าที่หลงหายมา จากข้างนอกพระองค์เจ้าข้าพระองค์รู้ว่าในหัวหินนี้มีมากมายพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดจากเหตุการณ์อะไรแล้วแต่พระเจ้าขอให้พระองค์ทรงนำพาบุคคลเหล่านี้เข้ามาพระองค์เจ้า ฮาเลลูยาสาธุการในพระเจ้าเราหวังว่าคริสตจักรแห่งนี้ จะเป็นที่พระพรมากมายพระองค์เจ้าเมื่อผู้ใดที่ได้เข้ามาก็จะมีสันติสุขพระเจ้า ขอการอวยพรที่มาจากพระองค์แล้วจะได้ชูใจกับพระเจ้าหรือทำคริสตจักรแห่งนี้ให้เป็น ที่ที่แห่งการเรียนรู้พระเจ้าเราจะสอนทุกคนพระเจ้าไม่ว่าจะทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายโลกมนุษย์พระองค์เจ้าเราจะให้เหล่านี้เป็น ศ นุนที่จะประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐประกาศเรื่องพระกิตติคุณของพระเจ้าแล้วก็ประกาศชีวิต ในแต่ละวันที่เราจะอยู่อย่างไรพระเจ้าและอาชีพที่จะเข้ามาพระเจ้าเสริมสร้างกันพระองค์เจ้าไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มจะเป็นร้านกาแฟหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าจงจัดเตรียมสถานที่แห่งนี้ข้าพระองค์ ร้องและเป่าประกาศออกไปว่าขอพระองค์ทรง สร้าง สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาพระเจ้าเรารอพระองค์พระเจ้าเราจะไม่ไม่ ไม่เอ่อไม่ทิ้งโอกาสเหล่านี้ที่เราทำ เป็นทำได้ที่มาจากพระองค์เจ้าขอขอบคุณพระองค์ในพระนามเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ที่เรา เราเว้นไป หลายครั้งที่เรา ไม่ได้อธิษฐานถึงนะครับและยังคงอธิษฐานที่จะพึ่งพาพระเจ้านะครับสำหรับที่พระองค์จะทรงเรียกนะครับผู้ที่มีของประทานหรือตะลันนะครับในการเป็นผู้สนับสนุนคริสตจักรนะและพันธกิจของพระองค์นะฮะรวมถึงสนับสนุนผู้รับใช้ด้วย อาจจะเป็นคนของเราเองอาจจะเป็นคนที่ไหนก็แล้วแต่แต่ยังไงก็ตามเขาก็เป็นคนของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานเผื่อข้อนี้ด้วยกันครับข้าแด่พระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเวลานี้ลูกขอพระองค์ได้โปรดที่จะ ทรงเรียกพระองค์เจ้าข้าผู้ที่มี การทรงเรียกหรือของประทานหรือตะลันพระองค์เจ้าข้าในการที่จะเป็นผู้สนับสนุนคริสตจักรหรือพันธกิจหรือของผู้รับใช้พระองค์เจ้าข้าโอ้เราขอเรียกเขาในนามพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าข้าที่เขานั้นจะได้รับการแตะต้องสัมผัสจากพระเจ้าจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์รวมถึงทูตสวรรค์พระองค์เจ้าข้าที่เขาจะได้มาพบเจอเราไม่ว่าในช่องทางใดไม่ว่าในสายสัมพันธ์ใดอาจจะมาจากทางเพจ Facebook อาจจะมาจาก YouTube อาจจะมาสายสัมพันธ์กับท่านใดท่านหนึ่งในคริสตจักร โอ้ขอพระองค์ได้โปรดที่จะประทาน คน แบบนั้นคนของพระองค์สำหรับเรา สิ่งที่พระองค์นั้นทรงตรัสผ่านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพระองค์เจ้าค่ะที่ เราจะอธิษฐานถึงสำหรับหัวข้อนี้คือถ้าบุคคลนั้นที่ เป็นนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของกิจการที่มีหัวใจอยากจะรับใช้พระเจ้าแต่ไม่ได้มีของประทานหรือตะลันคือเขาไม่สามารถจะร่วมไม่สามารถมีเวลาที่จะมาร่วมรับใช้ได้ขอพระเจ้าได้โปรดที่จะให้เขาเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะว่าเพียงเขาแค่หว่าน การถวายเข้ามาในพันธกิจของคริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าหรือพันธกิจของผู้รับใช้ ต่างๆ เท่ากับว่าเขาได้ รับใช้ในส่วนนั้นแล้วพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระองค์เมตตาเราที่จะทำให้บุคคลเหล่านั้นได้เข้าใจว่าการที่เขานั้นจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าถึงแม้เขาจะรับใช้ในส่วนของการออกแรงไม่ได้แต่เขาสามารถรับใช้พระเจ้าด้วยการออกเงิน ได้พระองค์เจ้าค่ะโอ้เขาจะมีหัวใจที่เขาจะถวายเพิ่มและพระองค์เขาจะเห็นว่าพระองค์นั้นได้ได้อวยพรเขาอย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะถึงแม้เขาไม่มีส่วนไม่มีเวลา แต่เขา ทำได้คือการหว่านเข้ามาสนับสนุนพันธกิจของ ของพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดที่ คริสตจักรเราจะมีผู้สนับสนุนอย่างชัดเจนถาวรเพื่อพันธกิจของพระองค์อย่างชัดเจนทรงกระทำกิจผ่านหัวใจผู้รับใช้เหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เมตตาเราที่เราจะมาสรรเสริญและขอบคุณพระองค์สำหรับการสนับสนุนที่ส่งตรงมาจากสวรรค์พระองค์เจ้าค่ะเราไม่ได้ไปร้องขอเองจากใครแต่เขาจะได้รับการแตะต้องสัมผัสจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือว่าพระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาเราผ่านช่องทางนี้ด้วยเราอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมน
ให้เราอธิษฐานนะครับเผื่อคริสตจักรเด็กนะฮะแล้วก็เด็กๆของเราลูกๆหลานๆของเรานะครับรวมถึงผู้ปกครองนะครับที่จะ เอ่อนอกจากที่จะพาตัวเองนะครับเข้ามาแสวงหาพระเจ้าแล้วก็ต้องสนับสนุนนะฮะถ้าลองคิดดูว่าถ้าเด็กนะเขามาได้เองผมว่าเขามาแล้วแหละนะเพราะนั้นเรานะฮะใครที่เป็นผู้ปกครองต้องสนับสนุนให้เด็กบุตรหลานของท่านนะครับในการที่จะเติบโตในทางของพระเจ้าด้วยนะครับเราเป็นพ่อแม่นะผู้ปกครองเราต้องสนับสนุนให้เด็กเดินในทางของพระเจ้าให้ถูกต้องนะครับเพราะนั้นเด็กก็จะทำตามเรานะครับสำหรับใครที่ได้ยินได้ฟังนะครับหัวข้อนี้นะผมบอกว่าให้ท่านคิดใหม่ทำใหม่ได้แล้วนะครับเด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าลองมอง ดูเขาสิฮะว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ยังไงถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นผู้ปกครองเราไม่ได้เป็นแบบอย่างให้กับเขานะผมก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำพยานเมื่อวานจริงๆเราคุยกันมาพักหนึ่งแล้วแล้วก็อธิษฐานอยู่แต่ผมเลี้ยงลูกแบบว่าผมไม่ได้บังคับนะครับเพราะว่าถ้าเราบังคับเขาเนี่ย เอ่อมันไม่ได้จากหัวใจเขาก็เท่านั้นแหละครับก็ได้เพียงแค่ตัวมาไม่ได้หัวใจมาผมอธิษฐานเผื่อลูกชายอยู่นะเมื่อวานก็ได้เวลาพอดีผมก็เลยหนุนใจเขาบอกว่า เอ่อพ่อจะสอนคนอื่นยังไงอะลูกถ้าเกิดว่าวันนี้ลูกของพ่อไม่ได้ไปโบสถ์ ฉะนั้นลูกต้องเลือกว่าลูกจะไปวันเสาร์ หรือ วันเสาร์ที่นวมินทร์ในกรุงเทพหรือลูกจะเลือกวันอาทิตย์ที่จะไปกับ พ่อที่หัวหินนะเขาเลือกที่จะไปหัวหินครับนะเขาเลือกที่จะไป หัวหินก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าเขาขอบอกว่าอาทิตย์นี้ไว้ก่อนนะ นัดเพื่อนไว้ขอเป็นเริ่มอาทิตย์หน้าแล้วก็จะไปอาทิตย์เลยนะครับให้เราเผื่ออธิษฐานเผื่อหัวข้อคริสตจักรเด็กแล้วก็เด็กๆและรวมถึงไอแซคตบท้ายในหัวข้อนี้ด้วยกันนะครับเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่เขาจะเข้ามาเดินตามพ่อนะครับในด้วยหัวใจของเขาและขอในแต่ละสัปดาห์ที่เขาไปนั้นเขาจะได้พบพระเจ้านะครับเขาจะได้รับถ้อยคำข้อสำคัญคือเขาจะได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับโอ้พระเจ้าเวลานี้ลูกอธิษฐาน ถึงคริสตจักรเด็กพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรเด็กบนป่าเดงคริสตจักรเด็ก ที่หัวหินพระองค์เจ้าค่ะหรือคริสตจักรเด็กที่จะเกิดขึ้นใหม่สำหรับเขากระปุกพระองค์เจ้าค่ะรวมถึงเด็กๆอนุชนวัยรุ่นทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะของเราโอ้ขอพระเจ้าเมตตาเขาพระองค์เจ้าค่ะที่เขาเองนั้นจะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ได้พบกับพระเจ้าตั้งแต่เด็กพระองค์เจ้าค่ะที่เขานั้นจะฝันเห็นที่เขาจะได้ยินเสียงพระเจ้าที่เขานั้นจะเติบโตด้วยพระคำของพระองค์โอ้ที่เขาจะยึดเอา ใครหลายคนที่เข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะเป็นแบบอย่างที่เขาจะเดินตามพระองค์เจ้าค่ะโอ้พระเจ้าแล้วมันจะดีกว่านั้นสักเท่าใดพระองค์เจ้าค่ะที่ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเขานั้นเองเป็นแบบอย่างให้กับบุตรหลานของเขาโอ้พระเจ้าเวลานี้ลูกขอยกคำอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์สำหรับพี่น้องของเราทุกคนที่มีบุตรมีหลานที่เป็นผู้ปกครองพระองค์เจ้าค่ะที่เขานั้นมีส่วนผลักดันเด็กๆพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะเห็นความสำคัญของคริสตจักรเด็กเห็นความสำคัญของการเติบโตของเด็กในทางของพระเจ้าโอ้ขอพระเจ้าเมตตาพวกเขาเหล่านั้นทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่เลี้ยงดูบุตรหลานของเขาที่มีบุตรหลานอยู่ในการดูแลของเขาพระองค์เจ้าค่ะ เขาจะมีหัวใจพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะสนับสนุนอะไรก็ตามที่จะเป็นเหตุที่ทำให้เด็กของเขานั้นเข้าส่วนในคริสตจักรเด็กได้เขาจะผลักดันเขาจะเต็มที่พระองค์เจ้าค่ะ ยิ่ง บุคหลายคนผู้ปกครองที่นั่นยิ่ง ไม่มีเวลาในการเลี้ยงดูหรือการดูแลเอาใจใส่หรือสอน ทางนี้ทางของพระเจ้ากับเด็กพระองค์เจ้าค่ะ ขอให้เขานั้นเห็นความสำคัญและเห็นช่องทาง ที่พระเจ้านั้นตั้งต้นการดีไว้ที่คริสตจักรแล้วที่จะมีคริสตจักรเด็กพระองค์เจ้าค่ะในหัวหินไม่ได้มีคริสตจักรเด็กแบบชัดเจนเรา รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกภาคภูมิใจและขอบคุณพระองค์เป็นอย่างมากที่พระองค์ตั้งต้นการดีสำหรับคริสตจักรเด็กที่คริสตจักรของเราขอพระองค์ได้โปรดตอบคำอธิษฐานและขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวและขอพระองค์ทรงแตะต้องหัวใจของผู้ปกครองและของเด็กทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่จะเห็นความสำคัญของการเดินและ เดินในทางของพระเจ้าผ่าน การอวยพรหรือคำการสอนของคริสตจักรพระองค์เจ้าค่ะ รวมถึงท้ายนี้อธิลูกขออธิษฐานเผื่อน้องไอแซคบุตรของลูกเองพระองค์เจ้าค่ะที่เขานั้น ได้มีการ จับมือทำสัญญากันแล้วว่าในทุกอาทิตย์พระองค์เจ้าค่ะเขาจะตาม ลูกเพื่อที่จะไปนมัสการพระเจ้า ที่โบสถ์พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เล้าโลมใจเขาช่วยเหลือเขาที่เขาจะหนักแน่นและยืนหยัดที่ จะเติบโตขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเราไม่รู้ว่าอีกสามปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเขาอาจจะต้องอยู่หอหรือเปล่าหรืออย่างไรพระองค์เจ้าค่ะถ้าเกิดว่าเราต้องเคลื่อนครอบครัวเราไปที่หัวหินขอพระเจ้าเมตตาและขอพระเจ้าทรงนำเราไม่รู้อะไรทั้งนั้นเรารู้แต่ว่าเรารอดูรอคอยแล้วก็มั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทำอย่างไรขอพระองค์ทรงตรัสขอพระองค์ทรงนำแล้วทุกสิ่งนั้นจะออกมาราบรื่นและ และราบเรียบและสมบูรณ์งดงามพระองค์เจ้าค่ะเราขอถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยคำอธิษฐานนี้เราขอพระโลหิตของพระองค์นั้นปกคลุมทุกหัวข้อที่เราได้อธิษฐานกันในวันนี้ไม่ให้ถูกมารลักขโมยหรือขัดขวางพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน
อาเมนครับ
อาเมนครับ อาจารย์
อาจารย์อธิษฐานเผื่อที่ร้านหมูกระทะของนอดาให้หน่อยครับผม
สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ข้าแต่พระองค์เจ้าเรานึกถึงและเรามองเห็นร้านหมูกระทะที่นอดาทำงานอยู่พระเจ้าพี่น้องมากมายพระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังบุคคลเหล่านั้นพระเจ้าให้เขามีความเชื่อให้เขามีสันติสุขในการทำงานพระเจ้าเฒ่าแก่กับลูกน้องให้เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าในการลิงก์ในการทำงานให้อยู่ในทิศทางเดียวกันพระเจ้าเราเข้าใจพระเจ้ากับการทำงานในร้านแบบนั้นอันใหญ่โตมากมายมันเกิดความวุ่นวายและสับสนพระเจ้าเขาต้องพึ่งพาพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพระเจ้าแล้วเราขอให้พี่น้องในนั้นได้รู้จักพระเจ้าจุดจิตจุดใจของข้าพเจ้าผู้ที่ไม่เชื่อขอให้ ชีวิตของนดาผ่านผู้ผู้ผู้เล็กน้อยและพี่น้องอยู่ในร้านแห่งนั้นพระเจ้าให้เขาเห็น การใช้ชีวิตของนดาเป็นแบบอย่างพระเจ้าและเขาเห็นพระเจ้าในนดาพระเจ้าให้เขาสำแดงเห็นฤทธิ์ของพระเจ้าว่านดาอยู่ได้อย่างไรพระเจ้าเพราะว่ากำลังมาจากไหนพระเจ้าการช่วยกู้มาจากไหนพระเจ้าการอยู่ดีกินดีมีความสุขมาจากไหนพระเจ้าขอให้นดา มีชีวิตที่เป็นสันติสุขพระเจ้าถึงแม้ว่าจะมีอะไร ในชีวิต ก็ขอให้ต่อสู้ต่อไป <coughs> พระเจ้าจะอยู่กับนดาตลอดเวลาเมื่อ ทรง นึกถึงพระองค์พระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าร้องไห้ก็ร้องต่อพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอให้ พี่น้องในคริสตจักรที่นดาอยู่ มีสันติสุขแล้วก็ขอให้ไปทิศทางเดียวกันพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาให้นดาเป็น ผู้นำจิตวิญญาณบุคคลที่อยู่ในนั้นไม่ว่าใครก็แล้วแต่พี่น้องสามีลูกหลานเพื่อนฝูง ให้ไปในทิศทางเดียวกันพระเจ้าในการที่จะ มีความสัมพันธ์ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าให้นดาเป็นตัวอย่างแล้วก็ประกาศเรื่องราวในร้านแห่งนั้นพระเจ้าจนไปถึงเฒ่าแก่ของข้าพเจ้า อาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้าครับอาเมน
อาเมน ให้เราอธิษฐานนะครับสำหรับ อาจารย์กดผิดหลุดไปเลย <laughs> ให้เราอธิษฐานนะครับสำหรับร้านพรชัยบาร์เบอร์นะครับท่านอาจารย์พรชัยนะครับขอ ขอเรียกคนนะขอพระเจ้าทรงนำนะครับแล้วก็อวยพร เพราะว่าร้านเนี่ย จะได้ทั้งการสร้างสัมพันธ์นะครับนอกจากได้เงินที่จะดำรงชีพแล้วนะครับในการประกอบสัมมาอาชีพนะยังได้การสร้างสัมพันธ์กับคนนะครับถ้าเกิดเขาพาเด็กนะมาตัดผมก็จะได้สร้างสัมพันธ์กับพ่อแม่ของเขาที่พามานะครับ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะครับเราก็จะได้ ชวนเขานะครับเมื่อมีความสัมพันธ์แล้วเนี่ย
โทษครับพี่น้อง
อาจจะได้ชวนเขานะครับมา
ผิดไปครับ
ที่คริสตจักรนะครับแล้วก็ ขอพระเจ้าทรงนำนะครับแล้วก็อวยพรนะร้านพรชัยบาร์เบอร์ด้วยนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันที่ผ่านมาที่พระองค์ทรงจัดลูกค้ามาให้ทุกวันเลยนะฮะให้อาจารย์ไม่เหงานะแล้วก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับกับสิ่งที่พระเจ้าทำนะครับว่าพระเจ้าได้ได้ยินเสียงเรานะครับที่เราอธิษฐาน แล้วก็ทรงตอบคำอธิษฐานด้วยโอเคเราอธิษฐานด้วยกันด้วยหัวใจของเรานะครับ พระองค์เจ้าข้าเวลานี้เราขออธิษฐานถึงร้านพรชัยบาร์เบอร์ของท่านอาจารย์พรชัยพระองค์เจ้าค่ะโอ้เราขอเป่าประกาศในนามพระเยซูคริสต์ขอเรียกคนขอเรียกลูกค้าเข้ามาโอ้ขอเป่าประกาศในนามพระเยซูคริสต์ว่าพระบิดารับสั่งทูตสวรรค์พระองค์เจ้าค่ะหนึ่งกองทัพพระองค์เจ้าค่ะที่จะไปนำผู้คนลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่พระองค์เจ้าค่ะที่มา เข้าแถวรอการตัดผมของร้านนี้พระองค์เจ้าค่ะโอ้เพราะร้านนี้เป็นร้านที่พิเศษพระองค์เจ้าค่ะไม่เพียงแค่ทำความสะอาดฝ่ายกายภาพบนศีรษะเท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะแต่สามารถทำลาย mindset หรือความคิดลบพระองค์เจ้าค่ะจากการได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐจากคำพยานในการที่จะรู้จักกับพระเจ้ารวมถึงการที่ เขานั้นจะอาจจะได้รับการรักษาเยียวยาพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าท่านอาจารย์นั้นตัดผมไปก็อธิษฐานไปพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระเจ้าทรงนำร้านนี้พระองค์เจ้าค่ะร้านพรชัยบาร์เบอร์และขอพระองค์ทรงอวยพรให้ร้านนี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะรวมถึง การเลี้ยงดูผู้รับใช้ของพระองค์คือท่านอาจารย์พรชัยโอ้แล้วก็จะใช้เหตุการณ์นี้ในการสร้างสัมพันธ์ในการ ในการทำธุรกิจนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะสร้างสัมพันธ์กับพ่อแม่หรือคนที่มาตัดผมพระองค์เจ้าค่ะทุกเพศทุกวัยแล้วเมื่อถึงเวลาอันควรเวลาอันเหมาะสมเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเมื่อเราส่งรอยยิ้มที่ดีส่งคำพูดหรือเจตนารมณ์ที่ดีไปพระองค์เจ้าค่ะเมื่อถึงเวลาเหมาะสมเราจะชวนเขามาพระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่จะให้เขาลองมาชิมดูพระเจ้าในงานอีเวนต์ต่างๆที่เราจะระดมทำกันตลอดทั้งปีพระองค์เจ้าค่ะแต่ว่าขอพระองค์ได้โปรดที่จะหล่อหลอมพวกเราทุกคนนั้นที่จะพร้อมที่เราจะเล่นด้วยกันในทุกภาคส่วนของคริสตจักรที่เราจะเห็นความสำคัญเห็นพ้องต้องกันในความคิดและจิตวิญญาณของเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะอธิษฐานเป็นเรื่องเดียวกันที่เราจะทำไปด้วย ความตื่นเต้นและความสนุกในการที่เราจะรับใช้และปฏิบัติพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพรในทุกกิจการการงานพระองค์เจ้าค่ะในทุกคนในคริสตจักรที่ได้ทำในวันนี้และตลอดไปพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเปิดประตูใหม่ถ้าสำหรับใครที่มีหัวใจและสำหรับคนที่ต้องการที่เขากำลังแสวงหาช่องทางใหม่ขอพระองค์ทรงเปิดประตูใหม่และเทพระพรไปยังให้กับเขาเขาจะมีธุรกิจเพื่อพันธกิจเขาจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ เมื่อเขาเข้าถูกลู่ถูกลาย ของพระองค์เมื่อเขาเข้าใจว่าเขาไม่มีเวลาแต่เขาสามารถที่จะถวายเงินเพิ่มขึ้นเพื่อพันธกิจของพระองค์ก็เท่ากับเขาได้เข้าไปมีส่วนในพันธกิจนั้นแล้วพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาเราและใส่ภาระใจและหัวใจของเราหัวใจแห่งการที่เราจะเห็นพ้องต้องกันและเราจะอธิษฐานเผื่อเรื่องเหล่านี้ด้วยกันเสมอไปไม่ใช่เพียงแค่วันละสามเวลาแต่ทุกครั้งที่เราอธิษฐานทุกครั้งที่เราว่างเราจะอธิษฐานแล้วร้องทูลต่อพระองค์ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราต้องทำเพื่อเป็นพิธีกรรมพิธีการพระองค์เจ้าค่ะ เราทำด้วยความมั่นใจว่าพระองค์นั้นทรงฟังเราและพระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานเราขอให้เกียรติทั้งสิ้นนั้นพวกเราทั้งหลายถวายแด่พระองค์ผ่านกิจการการงาน และการรับใช้ของเราด้วยเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
มีหัวข้ออื่นไหมครับ
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูและลูกขออธิษฐานเพื่อ พันธกิจของแม่แดงนะครับ ที่เพื่อ เพื่อแม่ม่ายและลูกกำพร้านะครับ แล้วก็รวมไปถึงคริสตจักรเด็กที่เราจะของบประมาณจากพระเจ้า ในการที่จะมาสร้างคริสตจักรเด็กบน บนคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ พันธกิจของแม่แดงที่ ที่มีต่อแม่ม่ายและลูกกำพร้าขอพระองค์ทรงเล้าโลมจิตใจเขาขอพระองค์ทรงกำลังเขาในการที่เขาจะทำพันธกิจนี้และขอพระองค์ทรงอวยพรที่ บุคคล ในในการที่ บุคคลที่เขาได้ดูแลไม่ว่าจะเป็น ลูกกำพร้าหรือ แม่ม่ายขอพระองค์ทรงเล้าโลมจิตใจเขาและก็สั่งสอนเขา ขอพระองค์ทรงสำแดงในชีวิตของเขาที่เขาจะไปสำแดงให้กับผู้อื่นคนรอบข้างที่ที่ไม่มีพระเจ้าได้เห็นพระเจ้าในตัวเขาลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในเวลานี้และลูกขออธิษฐานเพื่อ กิจการการงานของพระเจ้าในการที่จะสร้างคริสตจักรเด็กบนคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินขอพระองค์ทรงอวยพรและขอพระองค์ทรงเทพระพรลงมาเหนือคริสตจักรของเราในการที่จะมีไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมหรือ เงินในการที่จะ แก้ไขปรับเปลี่ยนที่จะแก้ที่จะเก็บกวาด ติดติดประตู ขอพระองค์ทรงสนับสนุน ขอการสนับสนุนที่มาจากพระเยซูคริสต์ด้วยอธิษฐานและขอบคุณพระองค์และขอพระองค์ทรงสำแดงชื่อ ที่จากเด็กให้กับพวกเราด้วยในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและขอฝากคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระคุณของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ถามนดานดามีอะไรไหมลูกโอเคนะครับถ้าไม่มีอธิษฐา นะครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าในรอบบ่ายวันนี้พระองค์เจ้าเราได้ร้องทูลต่อพระบิดาทุกถ้อยคำทุกคำอธิษฐานพระเจ้าเราวิงวอนที่พระองค์ทรงจะอยู่กับเราพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราทุกคำพระเจ้าฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าข้าพระองค์โมทนาและป่าวประกาศพระองค์เจ้าว่า พระองค์ทรงรับแล้วพระเจ้าทรงรับแล้วพระเจ้าแล้วเราจะพบกันในรอบ ค่ำคืนนี้พระองค์เจ้าจึงโมทนาขอบคุณ นามเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาจารย์
อาเมนขอพระเจ้าอวยพร
น้องทุก
อวยพร
นะครับ
คนครับเจ้าพร
ครับ
อาเมนเจ้าครับ
นะครับน้องมดน้องส้มและอาจารย์ด้วยครับแล้วน้องน้าดาด้วยนะเจ้าพรครับ เจ้าพรครับ